ตอนนี้ก็ตีสี่ครึ่งใช่ไหมคะ เราต้องไปดูกันค่ะเพื่อนๆว่า แต่ละคนทำไมยังไม่ตื่น หลอกดิฉันบอกว่าจะมาแทนแทนแทนไม่ใส่หน้ากากห้ามเข้านะคะ ที่นี่คือบ้านคือพื้นที่ส่วนตัวสำหรับครอบครัวเท่านั้น ณ เวลานี้เป็นเวลาตีสี่กว่าแล้วนะคะแทนแทนแทนเราจะไปที่ไหนก่อนดีคะ พี่มะยมใช่ไหมคะ ก็จะมืดมืดหน่อยนะคะ มันก็จะมืดมืด มืดแล้วก็มืดค่ะ ค่ะ ไปกันเลยแทนแทนแทนยังไม่ตื่นค่ะ ใครมานั่งสมาธิแล้วเนี่ย โอ้แม่งเจิ้นปากของแม่งเจิ้นพัดลมอยู่ที่หนูนะโหเอ้ย คุณมะยมตื่นแล้วอะเซ็งเลย น่าเบื่อ เก็บของเลย เราก็ต้องเปลี่ยนคนค่ะ ดิฉันก็ต้องไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งสาวไม่รู้จะตื่นหรือยัง อ้าว อยู่ไหนคะ เธอจะนอนขี้เซาไปถึงไหน หลอกให้รอ ยังไงเนี่ย เฮ้ย ขวัญเอ้ยขวัญมา ตื่น มีเรื่องแล้ว
ไม่นะ
<laughs> หลอกให้รอเก็บของเลยยังไม่ได้นอนเลย
รอ
ตายแล้วไปเราไปปลุกคนต่อไปกันค่ะ ลุกเลยค่ะ เก็บของในบ้านเลยค่ะ เรื่องที่ทักแกล้งชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่คุ้นเคยกับดิฉันมาก ข้างบนตื่นแล้วน่าเบื่อมากอะดูข้างบน ข้างบนตื่นแล้วว่าเซ็งอะปิดไฟก่อนเปียกปิดไฟก่อน ปิดไฟก่อน ตื่นเร็วมากเลยอ่ะ คุณเปียกอ่ะ เปียกตื่นเช้ามากค่ะเพื่อนๆ โอเคสวัสดีครับลุงต้อได้นอนบ้างยังคะ อยากจะบอกว่าตื่นเช้ากันมากเลยอ่ะหนูจะได้แกล้งใครบ้างเนี่ย อันนี้ขึ้นอืดไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยมีคนท้องด้วยอะ ตายละ ยังไม่ตื่นนะ คนนี้ได้นอนหรือยังเนี่ย
กลัวนะ
นอนหรือยังเนี่ยฮะ ได้นอนบ้างยัง นี่ตีสี่กว่าแล้วได้นอนหรือยัง ฮะ
กลัว
<laughs> อ้าว พี่เอ๋นอนบ้างบ้างหรือยังคะ สวัสดีค่ะ ว้าว สามนาทีกว่าละ อาชีอยู่ข้างหลังบ้าน ดูคุณซันนอนโป๊ค่ะ <laughs> แอดซันก็นอนค่ะ เรื่องแกงชาวบ้านนะคะ ต้องบอกดิฉันเลยค่ะ งานนี้ เดี๋ยวมาดูแอดซันของสาวๆหน่อย นอนแก้ผ้า เปล่าค่ะ นอนแค่เปิดเสื้อ แอดซันนอนโป๊มาก นี่พี่ก็ตั้งใจดำหรือว่าไงเนี่ย โป๊มากค่ะ เขาจะนอนแก้ผ้านอน คือตัวเธอสูงหรือเตียงมันสั้นวะ <laughs> ดูท่ามันสั้น เรื่องเผาคน เรื่องแกงคน ขอให้บอกค่ะ ดูดิ ใครอ่ะ เอฟ ซี ซื้อเตียง เอ๊ะ แต่เขาทิ้ง ถ้าสมมติเขานอนชนข้างบน ก็นอนได้นะ แต่ไม่นั้น เธอนอนโป๊มากเลยอ่ะ แอดซัน โอ้ย พรุ่งนี้จะตื่นมาเธอคงภูมิใจเนาะ